ยินดีต้อนรับนะครับสู่กิจกรรม Light of Love ของเรา นะวันนี้มีเปิดมาก็ตื่นเต้นเลยนะครับกับดาวบ้านเกิดกัน หลายคนก็ไปในฝันมาแล้วแหละ จำได้บ้างไม่ได้บ้าง ใช่ไหม ซึ่ง วันนี้ก็จะมี ข้อมูลจากทางสหพันธ์กาแล็กติกนะครับได้พูดถึงว่าเรา เมื่อเราได้ ตื่นขึ้นเนี่ย การตระหนักรู้ของเราก็จะเริ่มต้นขึ้น นะแล้วก็เหลี่ยมมุมต่างๆนะตัวตนในหลากมิติของเราก็จะปรากฏตัวขึ้นด้วย นะเนื่องจากจิตสำนึกของเราได้ ยกระดับขึ้นไป นะก็จะรู้ว่าเราไม่ใช่มีเพียงตัวตนเดียว ไม่ได้มีเพียงภพชาติเดียว มาแล้วก็กลับแค่นั้นนะ ตัวตนรวมของเรานั้น หรือเรียก ศัพท์ทางพุทธเรียกว่าตัวตนต้นธาตุต้นธรรม ซึ่งเป็นจิตวิญญาณรวม นะที่แยกออกมาจากพระผู้สร้างเนี่ย เขาก็ได้แบ่งตัวเองออกไปเป็นอนันต์เหมือนกัน นะครับไปมีประสบการณ์ทุกๆด้านเลยทุกๆมิติทุกดาวทุกๆภพชาติเนี่ย คือนอกโลกเนี่ยนะนอกโลกทาง กายภาพของเราเนี่ย มันไม่มีเวลามันจึงเกิดขึ้นพร้อมกัน ดังนั้นถ้าเราออกจากร่างกายไปอยู่ในมุมบน มองในมุมของจิตวิญญาณเนี่ยมันก็จะ เห็นตัวเราเนี่ย ที่มีอยู่เป็นอยู่พร้อมกันเนี่ยหลายๆหน่วยย่อยเป็นอนันต์ ที่กำลังแสดงกำลังมีประสบการณ์กำลัง ประสบพบเจอเรื่องราวแต่ละ ตัวตนเนี่ยที่ตามที่แพลนเอาไว้นะครับ เกิดขึ้นพร้อมกันแต่ว่าพอดีเรามาอยู่ในโลกมันก็เวลามันเป็นเส้นตรงเรามาอยู่ในเส้นเวลา มันก็จะมี อดีตอนาคตปัจจุบันใช่ไหม มันมีอดีตชาติอนาคตชาติอย่างนี้ แต่ว่าพอออกจาก ม่านพรางเส้นเวลาไปมันก็ มีพร้อมกันเลย อันนั้นเป็นความมหัศจรรย์ของสนามพลังงานมวลรวมนะครับที่ สรรสร้าง นะ แล้วในขณะที่เรามีตัวตนในปัจจุบันเนี่ยมันยังมีเส้นทางแห่งความเป็นไปได้อื่น ซ้อนทับกันอยู่ เยอะแยะเป็นอนันต์เหมือนกัน ทุกครั้งที่เรามีการตัดสินใจเลือกนั่นแหละก็เกิดเส้นทางใหม่ๆเกิดขึ้นและเส้นทางนั้นก็ดำเนินไป นะมันมีทั้งเส้นทางที่เราได้เลือกและเราไม่ได้เลือก ที่เราได้เลือกเราก็มาเป็นเราในตอนนี้กำลังนั่งประชุมกันอยู่ ที่เราไม่ได้เลือกก็จะมีอยู่ของมันก็เดินไป บางทีเราก็ไปพบเจอในฝัน นะแล้วก็ยังมีเส้นทางแห่งความเป็นไปได้ อื่นๆนะแล้วมันยังมีเส้นทางแห่งความน่าจะเป็นอีกนะทับซ้อนกันโอ้โห เป็นอะไรที่ เมื่อเราได้ยกระดับจิตเป็นจิตสำนึกตระหนักรู้แบบหลากมิติเนี่ยนะ มันก็จะมีความตื่นเต้นอลังการงานสร้างของโลกของพระเจ้ามากมายเลย นะดังนั้นเนี่ย เมื่อเราได้ตื่นขึ้นเนี่ยก็เป็นเรื่องธรรมดามากสำหรับคนที่ได้วิวัฒน์ ขยายจิตออกไปเนี่ยที่จะไปเห็นตัวตนอื่นๆของเรา เป็นมนุษย์แห่งดวงดาวในหลากมิติ และเราทุกคนก็ทำได้และทำอยู่ในฝัน นะครับ และเมื่อเราได้วิวัฒน์ขึ้นแม้กระทั่งเราไม่ฝันเรา ก็สัมผัสเห็นสัมผัสรู้ได้ นะแล้วรู้ไหมว่าที่เรากำลังสัมผัสอยู่เนี่ยมองออกไปข้างนอก เห็นรูปร่างในแสง เห็นเมฆที่ปรากฏขึ้นเป็นรูปลักษณ์รูปร่างต่างๆถ้าเราออกจากความคิด ออกจากประสาทสัมผัสภายนอกไปเราก็จะเห็นนั่นมันไม่ใช่เรื่องของมิตินี้เลย นะที่เราเห็นอยู่สัมผัสอยู่ นะครับแต่ว่ามนุษย์เราเนี่ยมัน จะยอมรับเฉพาะสิ่งที่เราเชื่อเท่านั้นและเราจะเห็นในสิ่งที่เราเชื่อ แต่สิ่งที่เราไม่ได้เชื่อเราจะไม่เห็นมันจะไม่มีปรากฏการณ์เกิดขึ้น นะแล้วมันก็จะไม่มีภาพใน memory ของเราที่จะสร้างให้เห็นเว้นแต่ว่าเราจะ ออกจาก การเป็นมนุษย์นะครับไปอยู่ใน ลักษณะของกายแสงหรือว่าจิตวิญญาณนั้นน่ะเราก็จะเข้าใจและเราจะสัมผัสได้ทุกคลื่นความถี่ ดังนั้นเนี่ยมิติเนี่ยมันก็คือ คลื่นความถี่ เป็นระดับของการสั่นสะเทือน นะแล้วเราก็สั่นสะเทือนในหลากหลายระดับตลอดเวลาด้วย นะ ดังนั้นการตระหนักรู้ มันก็คือการสั่นสะเทือนและเราเอาการสั่นสะเทือนของการตระหนักรู้เนี่ยไปอยู่ในคลื่นไหนมันก็จะจูนกับเขาได้จูนกับคลื่นนั้นได้ นั้น วิธีการของเราก็คือจงไหลตามกระแส นะกุญแจก็คือ คงอยู่ในคลื่นความถี่สูง อย่างมีสติสัมปชัญญะ อยู่ในหัวใจที่สั่นสะเทือนด้วยความรัก และคลื่นความถี่บวกทุกขณะ เมื่อยิ่งเราสั่นสะเทือนสูงเนี่ย คือการโววายการเปิดรับมันก็จะกว้างไกล นะและคลื่นที่มันสามารถจูนไปได้ในทุกระดับก็คือคลื่นว่าง คือคลื่นสมดุล นะตรงนั้นเนี่ยมันจะอยู่นอกเหนือม่านพราง แล้วก็ตอนนี้เนี่ยแมทริกนั้น มันกำลังเปลี่ยนไป เพราะว่า เนื่องจากการหยุดของ วงจรแมทริกที่เรากำลัง ทำอยู่ และเราเองเนี่ยตอนนี้กำลังใช้ชีวิตคล่อม ชีวิตแบบหลากมิติอยู่ แล้วก็เราก็จะสัมผัสเห็นและตระหนักรู้ถึงการสื่อสาร และการท่องเที่ยวไปในกาแล็กซี่ อันไม่จำกัด นะครับทั้งมัน ถ้าเรานะออกจากความคิดได้เนี่ย เรื่องราวที่มันผุดมันโผล่ขึ้นมานะมันเป็นเรื่องหลากมิติทั้งนั้นเลย และร่างกายของเราก็ได้ปรับไปแล้ว นะครับสำหรับคนที่ตื่นแล้ว นะเซลล์ในร่างกายเขาก็ปรับของเขา เขาอยู่ในหลักมิติอยู่แล้ว ไม่ได้อยู่ในมิติของ มิติสาม นะครับเขากำลังอ่านค่าตำแหน่งของดวงดาว เขากำลังรับข้อมูลการปฏิบัติการในระดับหลักมิติอยู่ แล้วก็ เราก็ได้รู้ว่าเรากำลังเชื่อมต่อกับระบบ ซึ่งระบบ ของโลกของจักรวาล ซึ่งมันเป็นถักทอเป็นสิ่งเดียวกันนั่นคือเรียกว่าสนามพลังงานของพระเจ้า คือเรียกว่าควอนตัมนั่นเอง นะแล้วเราก็จะสัมผัส กับมนุษย์ดวงดาวตัวตนของเราหลากมิติและกำลังเกิดขึ้น อยู่กับเราณตอนนี้นะครับในขณะที่เรานั่งฟังอยู่นี่ การรับรู้ของเรา อาจจะส่งไปถึงดวงดาวอื่นๆในตัวตนอื่นๆของเราหรือตัวตนอื่นๆ ก็ส่งมาถึงเราแล้วเราก็กำลังรับข้อมูลอยู่ นะแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นกับอะตอมของมนุษย์โลกตอนนี้ แล้วก็ <clears throat> มีผู้ที่ เรียกว่า มีปณิธานหรือเจตจำนง ลงมาเนี่ยมาในโลก แล้วก็กำลังถือธงอยู่แนวหน้า กำลังรู้แจ้ง อยู่ในขณะนี้แล้วก็ กำลังและสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้เราก็ทำมาแล้วหลายภพชาติแล้ว หลายมิติด้วย และตอนนี้เรากำลัง จดจำได้ และกำลังรวมเข้าด้วยกัน กับมันกับตัวตนอื่นๆของเรา ที่ เรากำลังทำภารกิจอยู่ในหลากมิติ นะซึ่งเราอาจจะไปสัมผัสเห็นในฝันในนิมิตของเราที่เห็นตัวเองกำลัง บางตัวก็กำลังไปหลบ ขำเหมือนกันว่ามีหลายคนบอกหนูเห็นหนูตัวเองไปรบ หนูกำลัง เรียกว่าขี่มังกร หนูกำลังเหินเมฆหนูกำลังขี่หงส์อยู่ หนูกำลังเรียกว่าว้าไป จักรวาลอื่น อันนั้นนะมันเป็นเรื่อง ตื่นเต้นนะครับที่ ประสบการณ์ใหม่ๆจริงๆมันไม่ใช่เรื่องตื่นเต้นหรอกมันเป็นการฟื้นคืนความจริงเดิมที่มีอยู่เดิมอยู่แล้วของเราในลักษณะที่เรา ก่อนลงมาอยู่ตรงล่างนี้เราก็ อยู่ในหลากหลาย นะครับจนกระทั่งอารมณ์ไปเป็นต้นธาตุเนี่ยมันก็อยู่ในลักษณะของ การเป็น แต่ว่าพอแยกออกมาเป็นหน่วยย่อยใช่ไหมมันก็จะอยู่ในหลากหลายประสบการณ์ ซึ่งมัน เกินจากกล่าวด้วยภาษาให้ครอบคลุม นะเป็นว่ารู้กัน นะแล้วก็ ตอนนี้เรากำลังจดจำได้นะครับ แล้วก็กำลังรวมเข้ากันกับตัวตนอื่นๆของเรา นะแล้วรวมทั้งกับผู้อื่นด้วย นะที่เรากำลังปรับเปลี่ยนโครงข่าย ของระบบ และเรากำลัง แอคทีฟอยู่นะครับ มันเป็นการทำงานในระดับกาแล็กซี่ แล้วก็ เราได้ลุกขึ้นมา และได้รวมพลังกัน ไม่ใช่เพียงแค่มนุษย์ข้างล่างนะครับรวมทั้งข้างบนด้วยรูปธรรมชั้นสูงอื่นๆที่มีเจตจำนงอันเต็มเปี่ยมด้วยรักรวมทั้งตัวตนของเราอื่นๆที่ ได้อาสามาทำภารกิจ ทั้งที่ตัวนี้ได้มาอยู่ในร่างใช่ไหมตัวตนอื่นๆที่เขาเรียกว่า higher self ซึ่งมีจำนวนมากมายเขาเองไม่ได้มาอยู่ในร่างแต่เขาก็ อยู่กับเราเสมอในด้านของพลังงานในภาคทิพย์ นะแล้ว ก็ยังทำหน้าที่เป็นจุดศูนย์รวมพลังงานให้เรา เป็นจุดศูนย์รวมของแสงสว่าง และในขณะที่เราเองในภาค พื้นเราก็เป็นจุดศูนย์รวมแสงสว่างในตัวเอง และนั่นก็คือการเป็นจุดศูนย์รวมแสงสว่างของระบบ แล้วก็ตอนนี้ทุกคนกำลังเพิ่มค่าในแสงสว่างในพลังงานอันเข้มข้น เราเพิ่มค่าแสงสว่าง ของพลังงานที่เข้มข้นแก่ตัวเองนั่นคือการ เพิ่มค่าแสงสว่าง ให้โลก เว้นแต่ไม่ใช่นะครับ ยังไง คำพูดนี้ความคิดนี้การกระทำแบบนี้ นะมันเป็นการเพิ่มค่า สั่นสะเทือน แสงสว่างหรือไม่หรือมันไป เพิ่มงานให้เขาให้คนอื่น ไปดับแสงผู้อื่น ไปถ่วงล้างผู้อื่นหรือไม่นะซึ่งเรากำลังทำอยู่ แล้วก็มันเป็นเวลาล้ำค่า แล้วก็เวลาล้ำค่า การเผชิญ เหตุการณ์ ประสบการณ์มันก็จะเปิดเผยรหัส ชีวิตของเรามันเป็นช่วงเวลาที่เรามา เลือกแห่งทางเลือกเสรี และทางเลือกของเรานั้น ถ้าหากว่ามันเป็นไปในทางที่มี ชีวิตชีวามีความสุข มันก็คือการ เพิ่มค่าแรงสั่นสะเทือน ยิ่งเป็นความรักความเบิกบานความชื่นชมยินดี อันนั้นก็เป็นการ สั่นสะเทือนด้วย ความถี่ที่สูง สูงยิ่ง แล้วเป็นการเพิ่มขึ้นความถี่นี้ให้กับระบบทุกครั้ง ที่เรา เปล่งออกมาที่เรา พูดที่เราคิดที่เราทำออกมา ด้วยรักเบิกบานอันนี้ มันก็จะเป็นการ เพิ่มการสั่นสะเทือนของคลื่นความถี่ทุกครั้ง และเรากำลังเป็นมนุษย์ แห่งดวงดาว อันหลากหลาย ผู้สูงส่งนะครับที่มาอยู่ตรงนี้ มาอยู่รวมกับเราตรงนี้ตัวตนนี้ เพื่อ มาเป็นประภาคาร เป็นท่อส่งพลังงานแสงสว่าง สองทาง เป็น แรงบันดาลใจและจุดประกายไฟให้กับผู้คน และมาพาผู้คน มารักมาสุขมาเบิกบาน ให้เกิดขึ้นแก่เขา และเขาก็ทำให้โลกนั้น รักสุขและเบิกบานได้เกิดขึ้นในโลก และผู้คนทั้งหลายไปพร้อมๆกัน อันนี้ก็เป็นสารจากทาง The Team นะครับของสหพันธ์กาแล็กติก แล้วก็จะเสริมอีกนิดหนึ่งเรื่อง ของ เฟสการที่เราจะ จะวิวัฒน์นะครับ เริ่มต้นจากการตื่นรู้ก่อนนะครับ จากการตื่นขึ้นมาแบบหลับๆอยู่ตื่นรู้สึกตัวขึ้นมา เราก็จะรู้สึกตัวไง เอ๊ะนี่ฉันเป็นใคร ฉันจำได้แล้วนี่ฉันนอนหลับและฉันตื่นแล้วตอนนี้ใช่ไหม แล้วคนทั้งหลายมองไปซ้ายขวาหน้าหลัง เต็มไปด้วยคนนอนหลับไม่มีใครตื่นเลยใช่ไหมฉันก็จะไปปลุกคนไปบอกคนช่วงแรกเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่เมื่อเราตื่นขึ้นแล้วเราก็จะ เรียกว่ามีไฟ คือพลังมันเกิดขึ้นพลังจากพลังอำนาจภายในใช่ไหมมันก็จะ จะขวัญขวายละตอนเนี้ย มีข้อมูลความรู้ใดที่จะให้ความกระจ่างแก่ฉันฉันก็จะไปควานหาจะ ค้นคว้าตำรับตำรา นะครับเพื่อ ตอบคำถามเรา เพราะว่าคำถามมันประเด็นประดาเข้ามามากมาย แล้วเราในขณะเดียวกันเราก็จะ ออกไป ฉันอยู่ไม่ได้ฉันต้องทำอะไรสักอย่าง <laughs> ความรู้สึกมันบอกแบบนั้นนะมันเป็นไฟที่ เรียกว่าแรงไฟสุขุมเนี่ยมันต้องทำอะไรสักอย่างไม่งั้นฉันกินไม่ได้ฉันนอนไม่หลับ <laughs> ไม่ตื่น มันก็จะไปบอกทุกคนว่านี่เธอตื่นได้แล้วนะเนี่ยเขากำลัง attention เสด็จขึ้นสู่สวรรค์กันนะอะไรอย่างนี้ จะไปบอกทุกคนใช่ไหมทุกคน <laughs> เราก็จะเจอสวนกลับใช่ไหม ก็จะเป็นแบบนี้เขาเรียกว่าภาวะร้อนวิชา นะครับ อันนี้เฟสแรกนะ แล้วก็จะ ถ้ารู้สึกตัวได้เร็วหน่อยนะโดนสวนกลับแรงๆจะตื่นรู้สึกตัวว่านี่เราทำเกินไปนะเราก็จะชะลอฝีเท้าลงหน่อยกลับมาอยู่ตัวเองหน่อย นะมาศึกษาตระหนักรู้ภายในหน่อย ก็จะเข้าสู่เฟส2ครับ เฟส2นี่ก็จะเป็นกระบวนการรื้อถอน นะอะไรที่มันเป็นขยะเป็นซากปรักหักพังที่ไม่มีประโยชน์แถมมันหนักมันเกะกะมันรกเนี่ย ก็ต้อง เอาออกจากบ้านเราเอาจากร่างกายเราจิตใจเรา ปลดเปลื้องพันธนาการทั้งหลายนะครับ ทั้งกรรม อนุสัยทั้ง อีโก้ที่บาดเจ็บความไม่สมดุลทั้งหลายปลดปล่อยปลดเปลื้องมันก็จะมี ประเด็นประดาถาโถมเข้ามาอย่างกระหน่ำซัมเมอร์เซลนะครับทุกภพชาติมันจะหลั่งไหลเข้ามานะยิ่งเราไปประกาศว่าฉันขอ ขออยู่เป็นชาติสุดท้ายละอะไรเงี้ย ฉันจะไม่กลับมาอีกแล้วฉันเบื่อเต็มที่โลกใบนี้ ข้างในก็บอกได้สิฉันจัดให้อะไรเงี้ย ไอ้ สิ่งที่อุดตันทั้งหลายสิ่งที่เป็นตกค้างทั้งหลายที่ฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกใช่ไหมทอร์นาโดเอเนจีทุกภพชาติมันหลั่งไหลมาเลย นะครับถาโถมมา ซัดเซเข้ามา ล้มลุกคลุกคลานแหละนะครับ นะจนแทบไม่เหลือเลยอ่ะ ช่วยมากเลยข้างใน ช่วยแบบช่วยเคลียร์คลีนไง นั่นแหละ ก็รักมันแหละนะ จนหมดจดนะครับถึงจะ เข้าสู่สะพานสายรุ้ง นะต้อง เรียกว่าพระเยซูบอกว่าประตูสู่พระเจ้านั้นแคบนิดเดียว เธอจะเข้าไปเธอต้องวางสัมภาระทุกอย่างออกให้หมด ถึงจะเข้าประตูแคบนั้นได้ นะ นั่นแหละต้องพระพุทธเจ้าก็บอกว่าเธอต้องเอาความประภัสสรเท่านั้น นะ ข้างบนไม่อนุญาตให้เอาขยะเข้าไปนะครับ แล้วก็ พอผ่านเฟส2หมดจดแล้วใช่ไหมมันก็ ไม่มีแรงกรรมที่จะดึงเรากลับ แรงอะไรก็ไม่มีแล้วไม่มีอนุสัยนอนเนื่องตกค้างแล้ว มันก็จะเสถียรไงมันก็จะอยู่ในโลกอย่างโอ้ยสุขเกษมเปรมปรี มองทุกอย่างเป็นรัก มีใครมาด่าก็โอ้ยขอบคุณนะอะไรอย่างงี้ แล้วก็ มันก็จะเห็นไงเมตตามันทำงานโดยธรรมชาติด้วยแต่ว่าธรรมชาติของมันนะโอ้ยน่าสงสารอะไรเงี้ยเธอทุกข์จังอะไรเงี้ย เขามาด่าอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าขอบคุณที่ชมอะไรเงี้ย เพื่อนมันก็ยิ่งเคืองนะ มันบอกว่ากูด่ามึงอะไรเงี้ย อ้าวเหรออะไรเงี้ย ใช่ไหมแล้วมันก็งงอ่ะงงว่าไอ้กูด่าแล้วมันไม่โกรธอ่ะมันกลับโกรธแทนที่เราไม่โกรธมันอะไรเงี้ย แล้วก็ยิ่งเราเงียบเนี่ยมันยิ่งแค้นนะเพื่อน ชอบมาแกล้งเราสมัยก่อนเนาะทำงาน มันก็มาชอบแกล้งไง เราก็ไม่โกรธ ยิ่งไม่โกรธมันยิ่งแค้นใหญ่อะไรอย่างงี้ อันนั้นก็เป็น แล้วมันก็จะนำไปสู่การที่เขาต้องกลับเข้ามาหาตัวเองว่าเอ๊ะ กูผิดแน่เลยเนี่ย กูไปแกล้งเขาแล้วเขาไม่โกรธนะกูบกพร่องตรงไหนอะไรเงี้ย อันนี้เขามาสารภาพนะครับว่าเขาได้ตื่นเพราะว่าเราเนี่ยเพราะเราเขาเห็นเราไงเรามีความสุขเราไม่ทุกข์เลยแล้วเราก็ทิ้งสิ่งที่มันไม่ใช่ออกไปหมด แล้วเราก็ไม่เห็นมีอะไรมันเป็นปัญหาเขาก็เลย เห็นอันนั้นแหละคือแรงบันดาลใจที่เราได้ เป็นแสงสว่างนั่นก็คือได้แสงสว่างนะมันได้ไปจุดแสงสว่างขึ้นกับคนรอบข้าง อันนี้คือเฟส3นะครับก็คือการตื่นขึ้นมาแล้วแล้วก็เป็นตัวเองที่ยอดเยี่ยม นะจากการเคยเป็นตัวเองที่ยอดแย่อะไร ด่ามาคำหนึ่งกูสวนไป10อะไรอย่างนี้ในสมัยก่อนเนาะ แต่ว่าพอตื่นขึ้นมาก็สวนไปสัก2 คำอะไรอย่างนี้ แต่พอมันเสถียรแล้วก็แค่ส่งยิ้มด้วยรักจากใจอะไรอย่างนี้ แล้วก็เฟส4มันก็จะเป็น ตัวเองที่ศักดิ์สิทธิ์นั่นก็คือมันสว่างมันจ้า มันอยู่ได้ทุกที่เลย เพราะว่าทุกที่มันเป็นที่ของเราและที่ของเราที่แท้จริงมันก็คือ ที่ที่มัน ไร้ซึ่ง ความไม่มีความไม่เป็น เพราะเรา มันมีความเป็นอยู่เสมอและอยู่เป็นนิรันดร์ นั่นเองเขาเรียกว่าพุทธะเดินดินครับมี4เฟสด้วยกัน แล้วก็เฟส3เฟส4ก็จะมาทำภารกิจกัน นะครับมาเป็นแสงแห่งรัก มาเป็นแสงสว่าง ที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนที่พวกเรากำลังเป็นอยู่ นั่นเองครับ